สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง MrMooReview นะครับผมนะคลิปนี้ผมจะมารีวิวนี่เลย เฮ้ยโต๊ะแคมปิ้งนะครับอตอนนี้จะเป็นสายแคมปิ้งแล้วผมอ่ะผมก็เลยซื้ออุปกรณ์แคมปิ้ง เป็นโต๊ะแคมปิ้งนะครับผมนะ เดี๋ยวมาแกะกล่องพร้อมกันเลยแล้วก็ใครดูแล้วสนใจเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะผมนะสนใจกดสั่งซื้อได้เลยนะครับแล้วก็มาแกะกล่องมาประกอบลองดูว่าข้างในมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมรีวิวอยู่เนี่ยต้องบางทีมีเสียงอะไรเล็ดลอดเข้ามาเนี่ยผมต้องขออภัยนะผมนะไม่ว่าจะเสียงลมเสียงรถเสียงอะไรเพราะว่าก็โอเคไม่เป็นไรนะผมนะ ทีนี้นะครับเรามาแกะกล่องเลยว่าข้างในจะเป็นแบบไหนวิธีประกอบยังไงทำทำไปพร้อมๆกันเลยนะครับโอเคถ้าทุกคนพร้อมแล้วมาแกะกล่องพร้อมกันเลยนะครับ โอเคนะครับทุกคนผมก็จะแกะกล่องแบบบ้านๆเลยแล้วกันนะครับ รีวิวแบบบ้านๆแล้วกัน นี่แกะแบบนี้เลย นะครับเราก็มีวิดีโออยู่นะครับถ่ายวิดีโอ ทำคลิปด้วยแล้วก็เป็นหลักฐานในการแกะกล่องด้วยนะครับว่าสินค้าเสียหายหรือไม่นะครับผมนะ เออผมแนะนำทุกคนนะถ้าสั่งของออนไลน์มาเราผมแนะนำให้ถ่ายวิดีโอนะครับทุกร้านแหละเขาก็จะบอกถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะครับเป็น หลักฐานการแกะกล่องนะครับนี่ ข้างนอกนะครับก็จะมีถุงมาให้นะครับถุง โอ้โห น้ำหนักนี่พอได้เลยนะครับทุกคน สายแคมปิ้งนะโอ้โหหนักนะ ก็ถ้าเอามอเตอร์ไซค์ไปแคมปิ้งนี่ผมว่าน่าจะ หนักแน่เลย อ่า อันนี้ก็จะเป็นแผ่น ข้างหน้าอ่าเป็นแผ่นโต๊ะนะครับผมนะ โอเค ตรงนี้ก็มีอ่าพลาสติก นะหุ้มมาเรียบร้อยนะครับ อ่า แข็งแรงดูจากทรงแล้วแข็งแรงนะครับ อันนี้เป็นเบอร์ L นะทุกคนเป็นอ่าเป็นโต๊ะเบอร์ L เฮ้ยเมื่อกี้ผมพูดว่าเก้าอี้หรือโต๊ะนะทุกคนผมพูดว่าเก้าเอ่อพูดว่าโต๊ะนะโต๊ะแคมปิ้งนะ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นขาของโต๊ะนะครับ นะ นี่นะครับสี่ชิ้นเอ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ขามันอยู่นี่โอ้ผมก็พูดผิดไปเรื่อยเลย นะครับ อ่ะเดี๋ยวลองกางออกดูนะครับ วิธีกางนะครับผมนะ กางออกแบบนี้ นี่ ยืดออกอย่างนี้เห็นไหมครับทุกคนเห็นไหม เนี่ย อ่ะเดี๋ยวถ่ายใหม่นะครับเดี๋ยวทุกคนไม่เห็น อ่าแบบนี้นะครับ ตรงนี้นะครับใช้ต่อกันนะครับ อ๋อแบบนี้เป็นแบบนี้ เหล็กสองตัวนี่ครับ กล้องเห็นหรือเปล่าเห็นนะ ใช้ต่อเข้ากันแบบนี้เออ นะ อันนี้ผมก็ไม่เคยกางเหมือนกันทุกคน มากางไปพร้อมๆกันเลย อ๋อ ต้องกางแบบนี้ครับ ต้องดันขึ้นให้สุดนะ ให้มันลงรู เนี่ย มันจะมี มันจะมีไอ้เหล็กโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ให้มันลงรูตรงนี้นะ นี่ เดี๋ยวนะทุกคน เดี๋ยวทุกคนไม่เห็น มันจะเป็นรูแบบนี้ รูตรงกลมๆเนี่ย ต้องหงายขึ้น รูที่มันเป็นวงรีที่มีบักตรงเนี้ย มีบากตรงเนี้ย ตรงความลงนี้นะครับ อ่าผมคิดว่าผมซื้อผิดแล้วแหละ ผมซื้อใหญ่เกินนะครับ มันจะมีเบอร์ M เบอร์ L นะทุกคน อันนี้เป็นเบอร์ L ซื้อไม่ผิดหรอกนะครับ ซื้อใหญ่ไว้ก่อนแหละนะ อันนี้ก็กางเลยนะครับ มันจะมีนะครับตัวล็อกอยู่ตรงหัวมุมนะผมนะเลื่อนได้นะครับ ตรงนี้เลื่อนได้ นี่ นี่นะมันจะมีตัวล็อกอยู่หัวมุมทั้งสองด้านนะครับ เลื่อนได้แบบนี้ นี่เลื่อนออกมาให้สุดนะครับ แล้วก็ปูเลย นี่ทุกคน โอ้โต๊ะใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ อ่ะไปทั้งครอบครัวได้เลยแบบนี้ นี่ก็เลื่อนใส่ให้มันตรงให้มันตรงล็อกนะครับ มันจะล็อกเข้ากับแกนเนี่ยครับ ก็เลื่อนให้มันตรงลองดูนะครับ โอเค ทุกคนได้แล้วนะครับ ไม่อยากเดิน ไม่อยากเดินอันนี้อึ๊บอ่ะอ่ะไม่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 ล้นนะ นี่ เท่านี้เราก็จะไปตากลางโต๊ะแคมปิ้งได้แล้วนะครับอ่าไปนั่งกินกาแฟหรือกินทานข้าวชิวๆกับครอบครัวเราได้แล้วนะครับทุกคน นี่ประมาณโอ้โต๊ะใหญ่นะเอาจริงเดี๋ยวลองจะจะรู้ว่าใหญ่แบบไหนลองเอาคัตเตอร์ไปวางลองดูเนี่ยคัตเตอร์กลายเป็นเล็กไปเลยนะทุกคนนะเออใหญ่อยู่นะครับ เดี๋ยวลองเอา iPad ผมมาวางก็ได้ นี่ครับ iPad เห็นไหมโต๊ะใหญ่เลยนะ แข็งแรงด้วยนะครับทุกคน สามารถวางทานคงทานข้าวกินกาแฟกาแฟตอนเช้านะ เวลาแคมปิ้งนะทุกคน โอเคนะครับทุกคนสำหรับโต๊ะแคมปิ้งนะครับ ก็ถ้าใครสนใจซื้อนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้นะครับ แล้วก็ไปกดสั่งซื้อเอาลองดูนะครับ ราคาประมาณ สี่ร้อยกว่าบาท อันนี้เบอร์ L นะ ผมว่าถ้าใครต้องการไปสองคนกับภรรยาเนี่ย ไม่ไม่ได้ครอบครัวใหญ่เนี่ย เอาเบอร์ M ก็พอ เบอร์ M ก็น่าจะเท่านี้แหละ เท่านี้ไปอย่างเงี้ย ผมว่าจะพอดี อันนี้มันจะเบอร์ L มันจะกว้างนะครับ มันจะยาวหน่อยนะครับ แต่ว่าก็วางของได้เยอะอย่างว่าเนาะ เวลาไปสี่คนหนึ่ง สอง นั่งหนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ยได้นะครับ ถ้าไปสองคนก็จะวางกับข้าวได้เยอะหน่อยนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนนะ ลิงก์สั่งซื้อใต้คลิป สวัสดีครับ